สำหรับ part นี้นะครับเป็น part ที่มีความสำคัญมากในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทราบก่อนที่จะไปใช้โปรแกรม GenBy นะครับ เราต้องทราบก่อนครับว่า Midjourney นะครับสามารถแบน Account ของเราได้เหมือนกันนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับการแบนของเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แบบแรกนะครับก็คือเรามีคำต้องห้ามใน prompt นะครับคำต้องห้ามใน prompt นะครับก็จะไม่ได้ตายตัวนะครับ ทาง Midjourney เองก็ไม่เคยมาเปิดเผยว่าเขาแบนคำไหนบ้างนะครับ ซึ่งคำที่แบนเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ได้เป็นข้อหาที่ร้ายแรงอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นข้อหาที่เขาจะไม่ให้เราใช้ prompt นะครับที่มีคำต้องห้าม เช่นเกี่ยวกับความรุนแรงฆาตกรรมนะครับเลือดส่งเลือดสาดอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้ใช้นะครับ ป้องกันพวก fake news ด้วยนะครับเขาก็เลยทำการแบน prompt นั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดแค่เราไม่สามารถ gen ภาพจาก prompt นั้นได้เท่านั้นเอง ส่วนแบบที่2นะครับก็จะเป็น prompt ที่มีคำที่สื่อไปในทางลามกนะครับ ซึ่งการถูกแบนด้วยข้อหานี้นะครับก็จะทำให้เราไม่สามารถ gen ภาพจาก Midjourney ได้นะครับ เป็นเวลา 5 นาทีบ้าง 24 ชั่วโมงบ้างนะครับ ซึ่งข้อหานี้ถามว่าแรงไหมก็ต้องยอมรับว่าการถูกแบน 5 นาทีอาจจะไม่ได้เป็นการโดนแบนที่ร้ายแรงอะไรมากนะครับ แต่ว่าการโดนแบน 24 ชั่วโมงก็ถือว่าทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ 1 วันนะครับ ถ้าวันนั้นเป็นวันที่พักของเราอยู่แล้วก็อาจจะไม่ใช่ข้อหาที่เราจะรู้สึกเดือดร้อนมาก แต่ว่าการที่เราไม่ได้ gen 1 วันก็อาจจะทำให้เราขาดการทำงานไปได้นะครับ ซึ่งข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจแล้วก็ระมัดระวังมากๆนะครับ นั่นก็คือการละเมิดกฎของ Midjourney นะครับ โดยการละเมิดกฎของ Midjourney จะทำให้ Midjourney บล็อกเรานะครับ ให้เราไม่สามารถ gen ภาพได้นะครับ 14 วันบ้างนะครับ หรือว่าถ้ารุนแรงหน่อยก็อาจจะถึงถาวรเลยทีเดียว คำถามก็คือว่าแล้วการผิดกฎการละเมิดกฎของ Midjourney เนี่ยที่ใหญ่ๆ จนถึงแบน 14 วัน จนถึงแบนถาวรมีอะไรบ้าง เท่าที่ผมพบเจอนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน แบบแรกเลยนะครับ ก็คือการสั่งคำสั่งไม่ว่าจะเป็นแบน prompt หรือว่า NSFW alert พูดง่ายก็คือการใช้ prompt ที่มีคำต้องห้าม การใช้ prompt ที่สื่อถึงการละมกอนาจารเยอะๆ ซ้ำๆบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดการแบนได้นะครับ ครั้งแรกอาจจะถูกแบน 14 วัน ก็ถือว่าเดือดร้อนนะฮะ 14 วันก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ทำให้การใช้ Midjourney หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ จาก 30 วัน เรียกว่าบางคนก็จะต้องถึงขั้นสมัคร Midjourney ใหม่เลยนะครับ เพื่อที่จะกลับมา gen ได้ แต่ถ้าใครโดนถาวรแล้วก็เรียกว่าจะโดนแบนทั้งโคตรก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าจะถูกแบนทั้ง IP address ถูกแบนทั้งตัวของบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อหาที่ร้ายแรงเลยทีเดียว อีกข้อหาหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราถูกแบนได้ทั้งในแบบ 14 วันและถาวรนะครับ นั่นก็คือถูกจับได้ว่าใช้ Automation นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วนะครับ Midjourney ก็รู้นะครับว่าเราเองใช้ Automation นะครับ แต่ว่าเขายอมให้เราใช้ เพียงแต่ว่าเขาก็เขียนกฎไม่ให้คนใช้บอท Automation กรณีที่คนโดนแบนถาวรจากการใช้บอท Automation คือการที่ gen เยอะๆ gen 24 ชั่วโมง gen 16 ชั่วโมงต่อวันนะครับ gen 12 ชั่วโมงต่อวัน หรือว่าเขารู้สึกว่าเป็นภัยต่อเซิร์ฟเวอร์เขา เขาก็จะแบนเราถาวรนะครับ เหตุการณ์นี้ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับที่ใช้ตัว GenBy Automation นะครับ ดังนั้นแล้วซึ่งจากคำแนะนำของผมนะครับ ผมแนะนำว่าอยากให้ทุกคนนะครับ gen อย่างมีสตินะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนนะครับใช้ Midjourney ให้ได้ครบ 30 วันไปยาวๆนะครับ ไม่อยากให้จะต้องเพิ่มต้นทุนในการสร้างภาพนะครับ หลายๆคนคงมีคำถามนะครับว่าถ้าเราจะใช้ GenBy Automation อย่างปลอดภัยเนี่ย เราควรจะ gen ทั้งหมดวันหนึ่งกี่ prompt ดี ถ้าให้ผมแนะนำก็จะอยู่ที่ 300-400 prompt นะครับต่อวันนะ เพราะว่ามันจะใช้เวลา gen เนี่ยอยู่ประมาณถึง 9 ชั่วโมง ซึ่งเขาจะสร้างภาพให้เราประมาณ 1,600 ภาพ แค่นี้ก็พอแล้วครับ 1,600 ภาพเอามาคัดก็อาจจะได้ประมาณสัก 25%ถ้าเกิดว่าเราทำ prompt ออกมาดีๆนะครับ ก็อาจจะได้ประมาณสัก 400 ภาพต่อวัน ทยอยส่งก็จะเพียงพอสำหรับการทำรายได้แล้วครับ ไม่อยากให้ทุกคนหักโหมนะครับ gen ไปแล้ว ถ้าหากว่าวันนั้น Midjourney Server หน่วง gen ได้ช้า ก็ไม่ต้องพยายามนะครับ ถือว่าพักไปเพื่อที่ว่าจะรักษา Account ของเรานะครับ ให้สามารถ gen Midjourney ได้ และนี่ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ คุยกันก่อนใช้ GenBy Automation นะครับ จริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะ GenBy Automation นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนนะครับ หรือว่า gen ด้วยมือนะครับ gen เยอะๆ gen ถี่ๆสั่งคำสั่งที่สื่อไปในทางลามก หรือว่ามีคำต้องห้ามใน prompt มากๆ ก็สามารถโดนแบนได้ไม่ต่างกันครับ อยากให้ทุกคนรักษาเขาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะทำรายได้ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพที่สุดครับ